คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ เอ็ม ที เอส Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ เอ็ม ที เอส Capital
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold รายการที่ท่านจะได้รับทราบแนวโน้มทิศทางราคาทองคำจากนักวิเคราะห์ของ เอ็ม ที เอส นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำก็มีการ rebound กลับขึ้นมาโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ ในวันคืนวันศุกร์นะครับ ราคาทองคำสามารถทะลุเบรกขึ้นมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญได้นะครับขณะที่ค่าเงินดอลลาร์ในช่วงของคืนวันศุกร์ก็ขยับย่อกลับลงมาแถวบริเวณ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญกว่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ และอย่างนี้ทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้จะสามารถขึ้นต่อไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้หรือไม่ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำกับ MTS Gold แม่ทองสุขครับ ราคาทองคำสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ที่มีความผันผวนอย่างน่าสนใจ ที่บอกว่ามีความผันผวนอย่างน่าสนใจก็คือในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยราคาทองคำยังปรับตัวลดลงอยู่นะครับจากภาวะที่กดดันจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด แล้วก็เฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยตามคาดหมายจริงๆคือ เจ็ดสิบห้า basis point หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามจุด สามจุด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยโดยภาพรวมก็ ตลาดรับรู้แล้วแต่ หลังจากนั้น เนื่องจากคอมเมนต์ของประธานเฟดก็ยังมองว่าจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องแล้วก็ ใช้นโยบายการเงินที่เข้มข้นต่อเนื่อง ดังนั้น หลังจากนั้นอีกวันสองวันราคาทองก็ยังร่วงอยู่โดยลงไปทดสอบจุดต่ำสุดบริเวณ หนึ่ง พันหกร้อยสิบแปด เหรียญ แต่แล้วทุกๆครั้งที่เทสระดับนี้ก็มีแรงซื้อกลับนะครับ ทำให้ราคาในอีกวันหนึ่งปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วก็ราคาสามารถ ค่อยๆดีดขึ้นมาได้ในช่วงค่ำคืนวันศุกร์ วันศุกร์เนี่ย ต้องบอกว่าราคาขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์โดยขึ้นทั้งวันประมาณห้าสิบเหรียญ จาก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เป็นราคาเปิดแล้วก็ขึ้นมาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เป็นราคาปิด ดังนั้นการที่ราคาทองคำ ดีดกลับขึ้นมาอย่างแรงในคืนวันศุกร์กว่า เกือบจะ สามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ต้องถือว่ามีนัยสำคัญ เพราะปริมาณการซื้อขายก็ค่อนข้างสูง ทั้งๆที่ เอส พี ดี อาร์ ขายกว่า สี่ ตัน แต่ทองคำกลับขึ้น ภาพรวมตลาด ก็มองว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด น่าจะ ไม่รุนแรงเท่าในอดีตคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยขึ้นมา รู้สึกจะ สาม สี่ ครั้ง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครั้งและ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่ง ครั้ง ก็เรียกว่ารวมทั้งหมดที่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ประมาณ สามจุดห้า หรือ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งหลายก็เชื่อว่า เฟดก็คงจะ ขึ้นได้อีกไม่มากนัก หรือไม่รุนแรงเท่าเดิม หรืออาจจะขึ้น ศูนย์จุดห้า ในช่วงเดือนธันวาคม อีกครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เฟดมีโอกาสขึ้นได้อีกหลายๆครั้ง จนกว่า จะสามารถหยุดเงินเฟ้อได้ ก็หมายความว่าการขึ้นดอกเบี้ยจะลดความแรงและความเร็วลง ตรงนี้ต่างหากเป็นประเด็นที่ทำให้ ดอลลาร์อินเด็กซ์กลับมาอ่อนค่าลงในช่วงคืนวันศุกร์ จากระดับที่ขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบสอง ดอลลาร์อินเด็กซ์ ก็กลับมา test ที่ หนึ่งร้อยสิบ และมาปิดบริเวณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต้นๆ หมายความว่าโดยภาพองค์รวม ดอลลาร์ กลับมาอ่อนค่าลง ทองคำก็ดีดขึ้นไปได้อย่างแรง แล้วก็มีแรงเทขายเข้ามาในตลาดอย่างหนาแน่นในคืนวันศุกร์ โดยองค์รวมก็จะทำให้ภาพรวมของการลงทุน ก็มีความผันผวน ตามสภาพ ของตลาดที่เป็นไป ทำให้ทองไทยในช่วงวันเสาร์ ปรับตัวสูงขึ้นถึงบาทละสามร้อยห้าสิบ ก็เรียกว่าขึ้น แต่ไม่ได้เยอะมากอย่างที่คาดหวังเนื่องจากเงินบาท แข็งค่าลงมาอย่างมากประมาณ สี่สิบ สตางค์ ในวันศุกร์ ฉะนั้นโดยภาพรวมตลาดต้องบอกว่ายัง มีความผันผวนและมีโอกาสกลับมาเป็นขาขึ้นได้ในระยะสั้น นักลงทุนจะต้องติดตามดูใกล้ชิดและคาดว่ากรอบ น่าจะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ ถ้ายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญได้มากกว่า สอง วัน ผมเชื่อว่าในระยะสั้นทองคำจะกลับมาเป็นขาขึ้นและ นักลงทุนคงต้องปรับกลยุทธ์ ขอให้โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริมากนะครับ ก็รับทราบทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะครับ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold ได้ในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ